ใครที่ฟังธรรมออนไลน์แล้วเขาสอนว่าบุญบาปไม่มีจริงแล้ว เพราะว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา ฟังเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าแม้แต่พระบรมศาสดาเองก็ยังถูกวิบากกรรมเก่าเล่นงาน ที่หนักหนาสาหัสมากเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนางสุนทริกา เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อทรงประกาศพระศาสนา พวกนักบวชเดียรถีย์ก็เสียลาภสรรเสริญ จึงมุ่งจะทำลายพระศาสนาให้สิ้นซาก เลยไปว่าจ้างนางสุนทริกาให้ปลอมตัวเป็นนักบวชหญิง เข้าไปที่วัดเชตวันยามเย็น แล้วก็เดินโผเพออกมาในเวลารุ่งเช้า เพื่อให้คนเข้าใจว่าไปค้างคืนกับพระองค์ นานวันเข้าคนก็เริ่มคลางแคลงใจในพระพุทธเจ้า ต่อมาพวกเดียรถีย์ก็ไปว่าจ้างนักเลงฆ่านางสุนทริกาตาย เพื่อใส่ร้ายว่าพระพุทธองค์ทรงว่าจ้างเพื่อฆ่าปิดปาก พระเจ้าปเสนทิโกศลให้ราชบุรุษไปสืบความ จนพบว่าพระองค์ถูกใส่ร้าย เรื่องจึงสงบลง พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงกรรมที่ทำให้ถูกใส่ร้ายว่ามาจากอดีตชาติ ที่พระองค์เคยใส่ร้ายพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุรภี ผลกรรมทำให้ทรงตกนรกหลายพันปี เศษกรรมยังตามมาถึงในชาตินี้ จึงทำให้พระพุทธองค์นั้นถูกใส่ร้ายด้วยเรื่องนางสุนทริกา เรื่องวิบากของพระบรมศาสดาเป็นเครื่องยืนยันว่าเมื่อตรัสรู้หรือบรรลุธรรมแล้วก็ยังต้องใช้บาปกรรม เพราะตราบใดที่ยังมีรูปกาย กายนั้นก็เป็นเครื่องรองรับกรรม ต่อเมื่อนิพพานหรือละสังขารแล้วบุญบาปนั้นจึงสิ้นสุด ดังนั้นผู้ที่ยังมีกิเลสหรือหลงคิดว่าแค่ฟังธรรมก็บรรลุธรรมได้แล้วขืนทำบาปเนี่ยไม่รู้ว่าเวลาวิบากมาสนองแล้วมันจะสาหัสสักเพียงไหน ต้องตรองดูนะคะ ที่อัดคลิปสะกดจิตกันว่าอนัตตาไม่มีตัวตนจึงไม่มีบุญไม่มีบาป นี่เป็นธรรมเมา คือเอาปัญญาสมองมาคิดเองเออเอง แล้วยังให้คนหลงเชื่อทำให้กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิที่แปลว่าทางสู่ความพินาศ อนัตตาไม่ได้ไม่มีอยู่จริง อนัตตาเนี่ยควรแปลว่าการไม่ตั้งอยู่ได้ถาวรจนไม่มีสภาพที่แท้จริง อาจารย์ไปค้นพระสูตรเต็มเห็นเลยว่าคณะบรรลุออนไลน์เนี่ยเล่นยกพระคาถามาบทเดียวคือสเพธัมมาอนัตตาติ แต่บทเต็มนั้นยาวมากและยังทรงสอนให้ละธรรมฝ่ายดำเจริญธรรมฝ่ายขาว คือให้เชื่อในบุญบาป เชื่อในกุศลและอกุศล ธรรมบทนี้ทรงสอนเพื่อให้คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นทุกข์ ไม่ใช่ให้เลิกทำความดีหรือไม่บำเพ็ญเพียร พระเจ้าทรงสอนว่าปัญญามี3ระดับ ระดับที่1คือปัญญาจากการฟัง 2 ปัญญาจากการพิจารณา ระดับที่3คือปัญญาจากการลงมือทำ การฟังธรรมเป็นเรื่องดี เป็นแนวทางให้ออกปฏิบัติ ไม่ใช่หยุดตัวเองอยู่แค่เท่านั้น ผู้ที่ท่องจำพระสูตรได้ อย่าหลงคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมนะคะ นั่นเป็นแค่ปัญญาสมอง ต้องเผากิเลสชำระให้สิ้นก่อน หัวใจคำสอนของพระศาสนาคือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การชำระจิตให้บริสุทธิ์ การสอนให้ไม่เชื่อเรื่องบุญบาป จึงกลายเป็นธรรมเมา ไม่ใช่ธรรมะค่ะ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงฝันว่า กวางเก้งวิ่งไล่เสือสิงห์ ทั้งเสือและสิงห์ก็เบื่อหน่ายหันหายเข้าป่าลึก พระพุทธองค์ทรงทำนายฝันว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์แต่อย่างใด แต่จะเกิดในกาลข้างหน้าอีกยาวไกล ทรงตรัสว่า มหาบพิตรในอนาคตเมื่อมนุษย์ขาดศีลธรรม พวกศิษย์ก็จะคิดล้างครู ผู้น้อยจะข่มเหงผู้อาวุโส ใช้วาจาจาบจ้วงหยามหมิ่น ยกย่องตนอวดรู้ข่มเหงครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ผู้ทรงศีลก็จะหลีกเร้นไปอยู่ตามป่าลึก เรื่องอวดรู้นี่ชัดมาก อวดในวงแคบยังไม่เท่าไหร่ แต่อวดแล้วอัดคลิปพาคนลงเหวเป็นมิจฉาทิฏฐินี่อันตรายมาก ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในหมู่ผู้ฟังธรรมออนไลน์ โดยไปสะกดจิตเขาว่าฟังธรรมแล้วจะบรรลุธรรมได้ ก็เลยนั่งฟังกันแบบอับปัญญา รู้ไหมคะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าปัญญามี3ระดับ 1. ปัญญาจากการอ่านหรือการฟัง 2. ปัญญาจากการพิจารณา 3. ปัญญาจากการปฏิบัติ จะเรียนว่ายน้ำต้องกระโดดลงน้ำค่ะ ไม่ใช่มานั่งท่องตำรา ที่สะกดจิตกันว่าฟังธรรมแล้วบรรลุได้เนี่ย ฟังจากใครคะ แล้วยุคไหน ยุคพุทธกาลเนี่ยท่านฟังธรรมจากพระโอษฐ์พระบรมศาสดา ซึ่งเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือเกิดความอัศจรรย์จากการฟังธรรม เพราะพุทธบารมีของพระองค์เนี่ย ตีกระแทกกิเลสจนกระทั่งแตกกระจายจนแจ้งในธรรม อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์จากกำลังจิตที่มีพลังในการทำลายอวิชชา ประหารกิเลสผู้ฟังจนจิตรู้แจ้งเห็นจริง เหมือนที่ทรงตรัสแก่ท่านพายะว่าให้สักแต่ว่าเพื่อให้จิตคลายความยึดมั่นถือมั่น สมัยนี้ฟังธรรมกันเช้าสายบ่ายเย็นใส่หูฟังกันแทบตลอด หนำซ้ำบางคนก็ยกอรรถธรรมมาใส่โปรแกรม AI มาแปลงเป็นเสียงและส่งต่อๆกัน นี่หรือคะที่จะคิดว่าบรรลุธรรมได้ ปัญญาสมองทั้งนั้น การฟังทางอินเทอร์เน็ตใส่หูฟังนานๆ ฟังมากๆก็ปวดหัว มึน เพราะคลื่นแม่เหล็กมันไปแทงสมอง นอกจากจะบรรลุไม่ได้แล้วยังอาจจะเป็นมะเร็งสมองด้วยค่ะ ที่บอกว่าฟังธรรมแล้วจิตสงบก็สงบได้ละค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ถูกกระทบนะคะ นี่แหละปัญญาจากการฟังธรรมที่เป็นแนวทางให้ปฏิบัติเท่านั้น ไม่ใช่ฟังแล้วบรรลุได้ จะบรรลุธรรมได้ต้องมีศีล ต้องอบรมจิตให้มีความตั้งมั่นด้วยสมาธิ ปฏิบัติวิปัสสนาสติปัฏฐาน4เพื่อเผากิเลส ไม่ใช่แค่การฟังธรรม การฟังธรรมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เรื่องท่านพายะที่ฟังธรรมแล้วบรรลุได้เนี่ยถูกเอามากล่อมให้เชื่อว่าฟังแล้วบรรลุธรรมโดยไม่ต้องทำความเพียร เรื่องนี้สนุก คลิปหน้าต้องติดตามเลยนะคะ
ธรรมแล้วดี กดติดตามได้ฟังก่อนใคร